นะครับปู่
นี่เดี๋ยว
โอ้นี้หลังคล้ายๆกันเลยนะ
นี่ เดี๋ยว เห็นไหมเนี่ย
ผิวไม่หนีกันด้วย
ไม่หนี ไม่หนีก็แล้ว
โหเนี่ย
เนี่ย
ให้เซียนดูนี่ โอ้ยเก๊โรงงานเดียวกันแล้วปู่
ถามเซียนอ่ะผสมน้ำมันอ่ะไอ้น้ำมัน ไอ้นั่นอ่ะ
นางอิ๋ว
เคยเห็นไอ้นั่นน้ำมันยางไอ้นั่น ยางนาไหมถามเซียนดูดิ มันเคยเห็นน้ำมันอ่ะ ไม่เคย เห็นแล้วน้ำมันเต้าอี้วรู้เนี่ย <laughs> รับรองไม่เคยเห็นอะน้ำมันไอ้
ดูหน้า
ยางนาพวกนี้ไม่เคยเห็นหรอก
จะเป็นปิดตาเนื้อขาวในตำนานหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นยางนาเลยพวกเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ดูกันชัดๆนิดนึง เท่าที่กล้องจะอำนวยนะครับ ค่อนข้างสวย ข้างหน้าสีผิวข้างหน้าก็คล้ายๆกันแล้วนะปู่คล้ายไหมเนี่ย
ฮะ
ช่วยผมดูหน่อย
เนี่ย
สีผิวข้างหน้าคล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันนะ
คล้ายไหม
ใช่ว่าแต่ว่าไอ้นี่มันนุ่มกว่า
นะสององค์นี้เนื้อนุ่มนะแต่วันนี้จะแลดูจะเนื้อกระด้างไปหน่อย
นุ่มกว่า เนื้อกระด้างอ่ะสององค์นั้นมันจะผิดกัน ไอ้เนี่ยสององค์นั้นเนื้อนุ่ม อันนี้แข็งกระด้างหน่อย แต่ว่าจะลงหน่อยยางนาเหมือนกันยางนาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นน้ำมันเต้าอิ่วอ่ะเฮ้ยน้ำเต้าอิ่วไม่อยู่อย่างนี้หรอก นายเคยเห็นภาคที่เขาใหม่ๆไหม
ครับ
เอามาดมมันมีกลิ่นหอมๆอ่ะ
อันนั้นน่ะใส่
มีสีเหลืองไหม
มีมันก็มีคราบน้ำมันคราบเหลืองๆอะไรพวกนี้มันไม่รู้เลย
พอแห้งแล้วหายหมดเลย
เป็นน้ำมันหอมระเหยเหรอ
ไม่ออก <laughs> เลยหมด
หอมแล้วต้องระเหยด้วยใช่ไหมถ้าไม่ระเหยนี่ไม่เขาเรียกไม่ได้หอมระเหย
ขาวแหงแก่เลยขาวแหงแก่เลย
น้ำมันหอมแต่ก็แสดงว่ามีทั้งน้ำมันหอมระเหยกับน้ำมันหอมแล้วไม่ระเหย
<laughs> น้ำมันเต้าอิ่ว
เรียกคุณปู่ก็มาเยี่ยมครับผมมาเที่ยวเลยมาคุยกันครับผมก็เลยเอาพลังผมให้คุณปู่เขาช่วยวิเคราะห์กันดูช่วยกันดูสนุกสนุกครับผม ขอบคุณนะครับ ถูกอกถูกใจก็กด ติดตามพระลุงบิ๊กองค์นักเรียนนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ